สวัสดีครับคุณผู้ชมครับใครๆก็เข้าครัววันนี้นะครับผมยัง นำเสนอขนมนะครับในแบบของผมให้คุณผู้ชมอยู่นะครับเมนูที่ผมแนะนำวันนี้คือ Bread Pudding นะครับเป็นเมนูที่ดีมากๆผมชอบมากเลยเพราะเราสามารถเอาขนมปังที่เหลืออยู่ที่บ้านนะฮะเอามาโมเป็นขนมอร่อยๆจานนี้ได้ส่วนผสมตามนี้เลยครับ โอเคครับคุณผู้ชมอย่างแรกมาเริ่มที่ขนมปังนะครับผมใช้ขนมปัง เหลือๆที่บ้านเนี่ยครับแล้วก็นี่ตรงขอบก็ใช้ได้ด้วยนะอันนี้ผมไม่แคร์เลยคุณผู้ชม ให้มันแบบ เป็นขนมปังอ่ะเราจะได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เหลือทิ้งเสียของด้วยเพราะปกติคนจะชอบเหลือกะโหลกไม่ค่อยชอบกินนะเมนูนี้ผมแน่เอามาใช้ให้หมดเลยคุณผู้ชม ผมมีลูกฟิกครับจริงๆอันนี้ มีจริงๆอยากได้ลูกเกดอ่ะไม่มีแต่นี่เลยไฮโซเจอลูกฟิกในตู้แล้วเอาลูกฟิกแทนอะไรก็ได้เป็นหวานๆมีลูกเกดก็ใช้ลูกเกดก็ได้นะคุณผู้ชม ผมมีไข่2ฟองครับผมมีครีมผมมีน้ำตาลผมใช้น้ำตาลแบบละเอียดนะฮะน้ำตาลทำขนม จริงๆน้ำตาลธรรมดาก็ได้นะแต่ว่าแบบละเอียดทำขนมมันก็ง่ายดีนะเวลาเราตีกับไข่อะไรเงี้ยมันก็จะละลายได้เร็วนะครับผมมีวานิลานะครับผมมีเหล้าครับอันนี้ผมใช้เหล้ารัมคุณผู้ชมจะใช้เป็นบรันดีหรืออะไรก็ได้นะครับให้มันแต่งกลิ่นให้มันกึ่มๆนิดนึงนะโอเคง่ายมากจานนี้เริ่มกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมมาเริ่มกันเลยนะครับอย่างแรกผมฉีกขนมปังนี่ผมมีเจ้านี่ เป็น ภาชนะสำหรับอบจริงๆถ้าคุณผู้ชมมีเป็นคล้ายๆพวกPyrex นะฮะคือถาดอบแก้วหรือว่าหรูหน่อยก็เป็นพวก Stove Cruset อะไรกันก็แล้วแต่แต่ว่าอันนี้ง่ายๆพกพาสะดวกใช้ครั้งเดียวทิ้งเลยก็ได้นะครับผมฉีกขนมปังลงไปที่เจ้าเนี่ยนะครับ ฉีกโยน ลงไปเลย เนี่ยเหมือนขนมปังปลาเลยไหมคุณผู้ชมนะ <laughs> เรารีไซเคิลได้ง่ายๆนะครับ ฉีกครับฉีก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  เนี่ยครับถึงบอกว่าเราใช้ขนมปังเหลือก็ได้เพราะเราไม่ได้หมายว่าไม่ได้ซีเรียสว่า จะต้องอุ้ยมาเป็นแผ่นสวยงามนะยังไงก็เอามาปุยยีปุยยำอยู่แล้วคุณผู้ชม ฉีกลงไปให้หมดนะครับแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะตี ครีมหรือว่าที่เราเรียกว่า filling นะครับเดี๋ยวเราเสร็จตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาตีกัน โอเคครับคุณผู้ชมมาทำ filling กันนะครับผม ตีไข่นะฮะควรมีภาชนะเป็นเนี่ยครับโบ ใหญ่ๆหน่อยเวลาตีจะได้สะดวกตีไข่แดงให้มัน ยีไปก่อนนะฮะแล้วตีกับน้ำตาล ตีให้เข้ากันครับ ให้เนียนเลยตีให้ขึ้นขาว โอเคครับตอนนี้ผมจะลงครีมครับ หมดเลย ครีมนี้ประมาณ250แต่อย่าลืมนะครับอัตราส่วนทั้งหมดไปดูได้ในเว็บไซต์ของเรานะครับ foodtravel.tv นะจ๊ะโอเคผมลงวานิลา หอมเลย และที่สำคัญ รัม เมากันละทีนี้เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เนี่ยยังอะไรอยู่ เดี๋ยวติดก้น โอเคผมชิมหน่อย ชอบ <laughs> ชอบตรงมันมีรัมเนี่ยนะ ทำง่ายด้วยอร่อยเห็นไหมคุณผู้ชม filling เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเทลงเจ้านี่เลยแต่ก่อนจะเทนะครับเดี๋ยวผมจะหั่นเจ้านี่แล้วโยนลงไปแล้วเดี๋ยว เรามาเทกันคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชม filling เราเสร็จแล้วนะครับผมหั่นลูกฟิกแล้วก็โยนโรยไป บน เจ้าว่าที่ bread pudding ของเราตอนนี้เป็นว่าที่อยู่นะมันยังไม่เป็น <laughs> ยังไม่เสร็จ โยนไปเลยทั่วๆนะครับหลังจากนั้น ก็เอา filling ของเรา เทลงมาเลยคุณผู้ชมเลย ฟึบเข้าให้ ประมาณนี้ เคกมาหน่อยให้มันลง อย่าไม่ต้องเท filling ให้มันล้นมากนะคุณผู้ชม เดี๋ยวอบแล้วมันฟูขึ้นมาอีก เดี๋ยวมันจะหน้าตาดูไม่ได้ แต่ทีเนี้ยเราต้องให้เวลา ในการ อมน้ำของเขานิดนึงเพราะว่ามันเป็นขนมปังอะนะ เขาก็จะซับเข้าไปในตัวแล้วเดี๋ยวพออบออกมาแล้ว เจ๋วแหวว โอเค ประมาณนี้ พยายามกดขนมปังให้เปียกโดยทั่วกันนะครับไม่งั้นไปอบเดี๋ยวไหม้นะครับ นี่ครับ กดเอาหน่อยให้มันแฉะๆชื้นๆเปียกๆป้องกัน ไม่ให้ไหม้ โอเค ทำงี้ อ่ะ เตาอบนะครับผมตั้งไว้ที่ประมาณ170นะครับเดี๋ยวเราจะโยนเข้าไปสักประมาณดูสัก 10-15 นาทีนะครับดูหน้าเขาถ้าเขาเริ่ม เป็นสีน้ำตาลสีเริ่มเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราเช็คกันดูอีกทีนึงนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันผมโยนเข้าเตาอบก่อนนะจ๊ะ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้ Bread Pudding ของเราน่าจะได้แล้วนะครับออกมาดูกันเลยดีกว่า หอมมาก สุดยอดใครจะไปคิดล่ะครับว่าขนมปังเหลือ มันจะดูดีได้ขนาดนี้คุณผู้ชมดูดิโหเจ๋งมาก อุ้ย วู้ ดูสิครับ จากขนมปังเหลือๆนะหัวกะโหลกที่คุณผู้ชมจะทิ้งกลายเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่ารับประทานมากเลย เจ๋งเป้งเลยคุณผู้ชมมันฉ่ำมากเลยโอเคผม เสิร์ฟอันไหนดีอันนี้เลยแล้วกัน ปุ๊ให้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม แค่นี้เองง่ายเวอร์ Bread Pudding อีกอันนึงเดี๋ยวผมซิลเองอันนี้เสิร์ฟคุณผู้ชมเลยครับ